ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ JOKEBURAPHA อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทำการเปลี่ยนสีชุดนะครับทุกคนรู้หรือเปล่าว่าเนี่ยชุดแบบเนี้ยแม่งโคตรเท่เลยนะบางทีเราอาจจะไม่ต้องไปใส่ costume นู่นนี่นั่นที่มันเปลืองเงินเราอาจจะแค่เปลี่ยนสีชุดแต่การเปลี่ยนสีชุดอะมันก็จะต้องมี item ในการเปลี่ยนซึ่งผมหามาหลายวันแล้วผมก็ไปดูไกด์นั่นไกด์นี่จนผมเดินไปเจอเองเพราะว่ามันจะมีบางสีอะที่มันอาจจะต้องใช้ในการซื้อนะครับหรือว่าอาจจะต้องเดินไปซื้อครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ป่ะอันดับแรกนะครับนี่ตรงที่เปลี่ยนสีชุดจะอยู่นี่นะฮะ ปึ๊บเดินมาเลย นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นี่มันจะอยู่ข้างไอตัวที่เปลี่ยนทรงผมกับเปลี่ยนสีตานั่นแหละอยู่เมืองพอนเทล่านะครับนี่มันจะมีเห็นปะมันจะมีสีแดงสีส้มสีฟ้าสีเขียวสีน้ำตาลสีเนี่ยเต็มเลยครับแต่ประเด็นน่ะคือของที่ใช้ในการเปลี่ยนยกตัวอย่างเช่นอ่ะสมมติสีส้มละกันมันน่าจะเป็นสีส้มส้มส้มเข้มอะเนาะส้มเข้มเนี่ยมันจะใช้อันนี้20อันอ่ะไอพวกอย่างเงี้ยมันก็คือไอที่มันใช้เปลี่ยนสีผมนั่นแหละเราสามารถหาได้ตามปกติทั่วไปเลยหรือว่าเราจะซื้อเอาก็ได้นะครับแต่มันจะมีบางชิ้นยกตัวอย่างเช่นนี่เห็นปะถ้าเป็นสีส้มแบบนี้มันจะใช้ Magic Potion ซึ่งผมก็หาอยู่หลายวันเอ้แม่งซื้อตรงไหนวะเนี่ยสมมติสีกรมหรือว่าสีม่วงเนี่ยอ่ะเดี๋ยวสมมติสีม่วงเนี่ย Graceful Sakura นะครับอ่ะแม่งซื้อตรงไหนผมก็ไปหาข้อมูลเนี่ยคือมันจะมีอยู่3อย่างครับที่ใช้มันจะมี Magic Potion แล้วก็มี Graceful Sakura แล้วก็ที่เป็นแบบสีธรรมดาทั่วไปสีธรรมดาทั่วไปเราก็ craft มาแล้วเราก็เปลี่ยนได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูสีธรรมดาทั่วไปก่อนสีธรรมดาทั่วไปก็ craft ฝั่งตรงข้ามได้เลยนี่ตรงนี้ได้เลยนี่กดคลิกเข้าไปนี่คุณผลิตได้เลยนะครับเนี่ยอยากได้สีไหนอ่ะนี่แต่มันก็จะมีบางสีนะครับแต่ว่ามันก็คือพวกนี้คือมันทำง่ายครับมันทำง่ายแต่ประเด็นคือไอตัวที่มันเป็นสีซากุระสีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นปะเนี่ย Graceful Sakura เนี่ยสีม่วงเนี้ยสวยนะเนี่ยสีชมพูปะเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับวิธีการหาเดี๋ยวเอาอันแรกก่อน Graceful Sakura เดี๋ยวผมจะพูดแค่2ชิ้นนะจะพูดแค่ Graceful กับMagic Potion Magic Potion คืออันนี้ส่วน Graceful คืออันนี้นี่เป็นรูปขวดงี้เดี๋ยวผมพาไปดู Graceful Graceful จะอยู่ที่พรนะครับแต่ว่าจะเป็นข้างบนอันนี้ซึ่งในไกด์มันมีบอกครับในไกด์ใน YouTube อ่ะเผื่อเพื่อนๆที่พี่ไปดูกันได้นะครับมันมีคนทำบอกไว้อยู่แต่ว่ามันเป็นของแบบ 5-6 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเราเดินขึ้นมาใช่ไหมเดินขึ้นมาปุ๊บอยู่กลางพรเราเดินขึ้นขวามันจะอยู่ตรงที่นี่ครับเนี่ยตรงถ่ายรูปแต่งงานมันจะเป็น NPC ตัวนี้นะครับเนี่ยชื่อ Miss Happiness เนี่ยกดคลิกเข้าไปเนี่ย Wedding Store นะครับมันจะอยู่ข้างล่างครับมันคือตัวนี้นี่ Graceful Sakura ซึ่งใช้เงิน 50,000 อันนี้ผมว่าน่าจะหาได้ทั่วไปแหละมันอาจจะไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นเราก็ซื้อแล้วเราก็สามารถนำไปเปลี่ยนได้เลยส่วนตัวต่อไปนะครับมันจะเป็น Magic Potion ซึ่ง Magic Potion เนี่ยจะค่อนข้างยุ่งยากหน่อยแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันมีวิธีหาจากวิธีอื่นได้หรือเปล่าถ้าใครรู้คอมเมนต์มาบอกด้วยแล้วกันนะครับเผื่อพี่คนไหนเขาอยากเปลี่ยนหรืออะไรจะได้ช่วยกันหาคำตอบมันจะอยู่ที่เมืองอิสลูดนะฮะเดี๋ยวผม teleport ไปก่อนผมเดินไปเจอเกาะอิสลูดปุ๊บไปเลย หลังจากที่เรามาถึงเกาะอิสลูดมันจะเป็น NPC ตัวนี้ครับนี่ Flora Star Coin ไอ้ Flora Star Coin เนี่ยมันจะเป็นเหรียญแมวครับมันจะเป็นกิจกรรมดันแมวมันจะอยู่ตรงนี้เอ้ยไม่ใช่นี่ Magic Potion ใช้200เหรียญถามว่าไอ้ตัวเนี้ยมันหาจากไหนมันได้จากกิจกรรมดันแมวครับเดี๋ยวไปดูคลิปเลย ก็เป็นกิจกรรมนี้ครับ คือเราจะเข้าไปแล้วเราก็ตีแมว แล้วมันจะได้เหรียญตัวนี้มา ซึ่งเหรียญตัวนี้มันค่อนข้างมีประโยชน์ ถ้าสมมติเราไม่เอามาแลกชุด มันก็จะสามารถแลกเฟืองได้ ซึ่งผมไปลงมาผมได้มาเป็น 10 เฟืองนะ เนี่ยมันแลกเฟืองได้ แลกนี่แลกการ์ดแลกไอเนี่ย playing เอ้ย playing card pack ได้ เห็นป่ะเนี่ยมาแลกสีได้เหมือนกัน เห็นป่ะสีที่เราอยากได้ แต่เราก็ดูกันว่าแบบเนี่ยแลกเนี่ยนู่นนี่นั่น แล้วก็มีตัวแมวนู่นนี่นั่น แต่ประเด็นหลักๆที่เราจะทำคลิปวันนี้คือตัวนี้เจ้า Magic Potion ซึ่งผมเหลือ 80 เหรียญ ผมไม่สามารถซื้อให้ดูเป็นตัวอย่างได้ นี่แล้วก็ยังมีแปนอีก เห็นไหมนี่ไงโซล่า นี่ไงโซล่าอยู่นี่เออผมก็หาตั้งนานเว้ย Magic Potion หรือจริงๆ มันอยู่ตรงนี้แล้วอาจจะมองไม่เห็น ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปเปลี่ยนสีชุดนะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนอยากไปลองทำตาม และอยากได้สีชุดแบบไหนโดยที่แบบเราอาจจะไม่ต้องเสียเงินซื้อ costume ในสำหรับเขาเรียกว่าสายประหยัดก็ลองไปเปลี่ยนดูได้เพราะมันเท่ครับเนี่ยดูดิเห็นปะมันทำให้ผมรู้สึกว่าการเปลี่ยนสีชุดมันทำให้เราเหมือนไม่ได้ใส่ชุดเดิมเหมือนแบบเนี่ยคือดูไปไม่เหมือนมองแหละดูดิไม่มีความเหมือนมองเลยนะดูดิก็มีประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายอาชูล่า